เพื่อนๆมาดูว่ายายจะพาทำอะไร วันนี้ยายจะพาแกงส้มไหลบัว วัตถุดิบที่จะแกงก็มีพริกแกงส้ม พริกแกงส้มนี่ยายจะซื้อตลอดนะ ยายไม่ได้ตำนะ แล้วก็น้ำส้มมะขาม แล้วก็ปลาทูแกะก้าง แล้วก็กุ้งสด แล้วก็ไหลบัว ไหลบัวนะเพื่อนๆ ไม่ใช่สายบัว ไหลบัว ไหลบัวก็คือเหมือนหน่อบัวทุกคนที่กำลังจะขึ้นมาเป็นต้นเป็นใบนะเขาเรียกไหลบัว เมื่อวานลูกชายมันซื้อมา มันบอกว่าให้แม่ตำส้มไหลบัวกับกุ้งสด แต่ยายอ่ะไม่กินกุ้งสด แล้วยายก็ไม่กินไหลบัวดิบ ยายก็เลยไม่ตำส้ม ยายก็จะมาแกงส้มแทนนะเพื่อนๆ วิธีผสมพริกของยายนะ ยายก็เอาพริกใส่ถ้วย แล้วก็ใส่ปลาลงไป บี้บี้บี้ไม่ต้องตำนะทุกคน แต่ถ้าใครอยากจะตำก็ตำนะ ยายชอบทำแบบนี้เพราะว่าเนื้อปลามันจะเป็นชิ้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 นนะ แต่ถ้าเราตำละเอียดน่ะ น้ำแกงมันจะข้นข้นเกินไปสำหรับคนที่ชอบก็ทำนะ แต่ยายอะชอบแบบนี้ บี้บี้ให้เข้ากับพริกนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ น้ำที่ยายตั้งไว้ก็เดือดแล้วนะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอาพริกใส่ เอาพริกที่บดไว้บี้ไว้เมื่อกี้อ่ะพริกกับปลา บี้ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ลงไป ถ้าใครถนัดตำก็ตำนะทุกคน วิธีใครวิธีมันนะทุกคนทำอาหารไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วแต่ว่าใครจะปรุงยังไงนะทุกคน จะให้ทำเหมือนกันทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละครัวไม่เหมือนกันนะ แล้วก็รอให้เดือด ยายก็จะชิมก่อน อันนี้พริกแกงเค็มนะทุกคน ยายก็จะใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะเพื่อนๆ ปรุงน้ำแกงให้ได้ที่เลย ขาดชูรส แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียก แล้วก็ใส่ชูรส ทำไมยายถึงปรุงก่อน เพราะเวลาเราใส่ไหลบัวลงไป ไหลบัวจะมีเห็นไหมเพื่อนๆทุกคนเห็นไหมจะมีรูๆเล็กๆอยู่ใช่ไหม พอเราปรุงน้ำแกงให้อร่อยเราใส่ไหลบัวลงไปใช่ไหม น้ำก็จะไหลลงไปอยู่ในเนี้ยในรูๆของไหลบัวเนี่ยแล้วก็จะอร่อย ถ้าเราไม่ปรุงก่อนเอาไหลบัวลงไปอ่ะ น้ำจืดๆของน้ำแกงก็ไปอยู่แทนที่ไหลบัวก็จะไม่อร่อยเราปรุงเสร็จแล้วน้ำอร่อยมันไปอยู่ในไหลบัวก็จะอร่อย ไม่เค็มทุกคนเติมอีก เติมกันจ่าๆไปเลย อร่อยเวอร์วัง ยายก็จะใส่ไหลบัว เห็นไหมทุกคน น้ำก็จะซึมเข้าไป อร่อยเวอร์วัง เดี๋ยวรอสุก ไหลบัวสุกแล้วนะทุกคน การที่จะดูว่าไหลบัวสุกเป็นยังไง ไหลบัวปกติจะแข็งและกรอบใช่ไหม พอเขานิ่มก็แสดงว่าเขาสุกแล้ว เราก็เอาทัพพีจับเกาะดู พอรู้สึกว่าเขานิ่มๆแล้วอ่ะ เราก็เอาลงเลย เพราะว่าเดี๋ยวพอลงไปปุ๊บ มันจะอยู่ในหม้อ มันจะอบความร้อน มันก็จะสุกได้อีก ยายก็จะใส่กุ้งนะทุกคน ใส่กุ้งลงไป เมื่อวานลูกชายเขาซื้อมาให้ จะให้แม่ตำไหลบัว แม่ไม่ตำส้มไหลบัว แต่แม่แกงส้มไหลบัว ก็ส้มเหมือนกันเนาะ ตำส้มกับแกงส้ม โอ้ย กุ้งตัวโตๆ นี่ยายว่ายายเอาใยออกหมดเลยนะ ยังเหลือใยให้ยายอีก โอ้ย เพื่อนๆทำ เพื่อนๆเอาออกให้หมดเด้อ ยายว่าเอาออกหมดแล้วมันยังเหลืออยู่เลย ตัดบัวยังเหลือเยื่อใย ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินไปดึงไป เราทำได้ โอเค อร่อยละ กุ้งสุกละ กุ้งสุกแล้วจ้า มาตักใส่จานกันเลย ไข่ขี้หน้าจัง แต่ตอนยายเด็ดไม่มีจริงๆนะ สงสัยพอมันสุกแล้วมันออกมามั้ง กุ้งนี่ยายใส่ทั้งหัวเลยนะ บางอันก็หัวหลุด บางอันก็หัวไม่หลุด แกงส้มไหลบัวทุกคน แกงส้มไหลบัวใส่กุ้ง มากินข้าวด้วยกันจ้า